สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันใน Pet Simulator นะฮะ กับอัปเดตครั้งที่สองนะครับของ week นี้ week นี้อัปเดตสองครั้งเลยนะครับ แต่ว่าอัปเดตมาเมื่อคืนตอนห้าทุ่มอีกแล้ว เมื่อคืนก็เลยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มีอัปเดตมาสองตู้นะครับ ตู้แรก Heaven Egg นะครับ แล้วก็ตู้ Empyrean นะครับ Empyrean Egg สองตู้ เมื่อคืนผมเปิดตู้นี้ ตอนแรกมันไม่ได้เขียน สองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน มันเขียน ยี่สิบเจ็ด ล้าน ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ตู้นี้เขียน สามสิบห้า เอ็ม ผมก็เลยเปิดตู้นี้ ก็เข้าใจว่าเขาตั้งราคาให้มันถูกเพราะว่าเป็นตู้ใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เลยเปิดตู้นี้ แป๊บเดียวหมื่นล้านหมดนะครับ ได้เป็นพวกนี้มาฮะ รวมเป็น rainbow แล้วนะครับ โดฟ หกจุดสอง ล้านนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ สี่จุดหนึ่ง ล้าน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตัวอะไรเอ่ยยังไม่ออก เปิดได้นิดเดียวเอง ซึ่งมันมี game pass มาใหม่นะครับ มุมซ้ายล่างตรงนี้เห็นไหม Mythical Hunter นะครับ เป็นการเพิ่มโอกาสในการที่จะได้ Mythical นะครับ คือมันออกยากจนต้องมีมี game pass อะ คือตอนเปิดเมื่อคืนเนี่ยก็ซื้ออันนี้ไปแล้วนะฮะ แล้วก็ใช้สองอันนี้แล้วด้วย ก็ไม่เห็นจะได้เลย แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเปิดน้อย เปิดไม่กี่ตัวนะครับ ราคามันแพง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยมาเปิดใหม่ ไปดูโซนใหม่ก่อน นี่มีหีบสมบัติสองอันซ้ายขวา แล้วก็มีโซนนี้อีกโซนหนึ่งนะครับ ใช้ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน Fantasy Coin นะฮะ ในการปลดล็อกตรงนี้ เพื่อมาใช้หีบสมบัติอันใหญ่ มี เอช พี อยู่ เมื่อคืนผมก็ฟาร์มกับอันนี้แหละ หนึ่งล้านล้านนะฮะ เอช พี ล้านล้าน ส่วนอันนี้เท่าไหร่ อันนี้ ห้าหมื่นล้านนะฮะ โอเค ใช้เวลาฟาร์มนานมากอันหนึ่ง อีกเครื่องหนึ่งที่อัปเดตมานะครับ คือตู้นี้ เป็นตู้ที่สะสมสัตว์เลี้ยง ให้ได้ตามจำนวนที่เขาต้องการนะฮะ เพื่อปลดล็อกใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะครับ มันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว คือเราต้องไปเปิดตู้สัตว์เลี้ยงข้างล่าง โซนแรกเลยนะฮะ แล้วก็รวมถึงทุกอันที่เขามีมา เปิดให้ได้ทุกตัวนะครับ รวมให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ผมไม่แน่ใจว่า Mythical อยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่า Mythical มันออกยากมาก ของผมยังขาดอีกร้อยตัว ตู้ข้างล่างไม่ได้เปิดเลย ตู้แรกๆ ค่อยไปเปิด เปิดให้ได้อย่างละตัวก็พอนะฮะ ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวก็จะปลดล็อกใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็โอเคนะอันนี้ สำหรับวันนี้ที่ฟาร์มมา แปดหมื่น ล้าน Fantasy Coin จะเป็นการพิสูจน์ความเค็มของดวงผมกับ Mythical Luck นะฮะ ว่าใครจะชนะ เพิ่มดวงในการหาตัว Mythical แล้วก็ boost เข้าไปอีก สอง อัน อันนี้กับอันนี้ ผมว่าเปิดตู้ที่ถูกๆดีกว่า ผมเปิดตู้นี้ อันนี้ใช้ สามพัน billion นะครับ ผมจะเปิดได้แค่ ยี่สิบ กว่าตัวเอง แต่ว่ามันเอามาใช้งานได้เลย ส่วนตู้นี้ สามร้อยห้าสิบ ล้าน ผมเปิดได้ประมาณ อ่า สองร้อย กว่าตัว แต่ถ้าเกิดรวมเป็น golden แล้วก็จะได้ประมาณ สี่สิบ ตัวนะฮะ ถ้ามันซ้ำกันพอดีนะ เพิ่มโชค Mythical Epic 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 ล้วน มัน epic หมดเลยไม่ใช่เหรอตัวธรรมดาเนี่ย Epic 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 ล้วน หน้าตาเหมือนเดิมเดะ Mythical ออกไหม Epic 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 Mythical <laughs> มันมี Legendary ด้วยนะฮะ เออ Legendary ยังไม่ออก มีแต่ Epic Legendary แล้วก็ Mythical นี่ไง ความเข้มของดวงผมชนะ ไม่เห็นมันจะเพิ่มโชคให้เลย โอ้โห เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านแล้ว นี่ไง Legendary ตัวแรกกว่าจะออก โอ้โห อ่ะ เบรกก่อนไหมนาย ยี่สิบเจ็ด ตัวผ่านไป ตัวธรรมดาก็สี่ล้านแล้วนะฮะ Epic อ่า โอเค Legendary อยู่ไหนเมื่อกี้ Legendary ตัว ตัวนี้ ห้าจุดเก้าเจ็ด ล้าน Empyrean Dragon Legendary อืม ต้องให้ได้ หก ตัวถึงจะเป็น Golden อ่า Epic อีกแล้ว น่าจะรวมเป็น Rainbow ได้ถ้าอย่างนั้น Epic อีกแล้วครับ Legendary ออกตัวเดียว Mythical ไม่ออก อืม อือหือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ผมว่าเปิดตู้นี้สักอันดีไหม ตัวหนึ่งสามพันล้าน ตัวหนึ่งมา เผื่อมันฟุก Epic Epic นะฮะ Epic Empyrean โอ้สิบล้าน ขออีกตัวหนึ่ง <laughs> เผื่อฟุก อืม Epic อีกแล้ว เท่าไหร่ ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้สิบล้านเหมือนกัน อีกตัวได้ไหม สามตัวพอดี อืม Epic โอเค ต่อ Mythical อยู่ไหน โอ้โห Legendary ไม่ออกเลย Epic ล้วนๆ คือมัน Epic มันเป็นตัวธรรมดาของตู้นี้นะฮะ มันเริ่มต้นก็ตัว Epic แล้วอะ Epic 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 Legendary Mythical อ่าสามตัว ขอหกตัวครับ จะได้รวมเป็น Golden อ่าฮะ ไม่เห็นมันจะช่วยเลย Mythical Luck Mythical Hunter เออ อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว ขออีกตัวหนึ่ง จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ครบแล้วหกตัว thank you ทีนี้ก็ Mythical นะครับ ขอสักตัวหนึ่ง ให้คุ้มกับ Game Pass หน่อย แปดหมื่นล้านนี่ก็ฟาร์มทั้งคืนนะ กว่าจะได้ เอามาเปิดแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาที โอ้โห Game Pass ไม่ทำหน้าที่เลยอะต้องพันเจ็ดร้อย Robux นะเฮ้ย อือฮึ Legendary ยังไม่ออกเลยอะ ออกแค่ห้าอันหกอันนะฮะ โอ้โห หมดแล้ว What โอเคครับ ได้ตัวนี้มาหกตัวพอดีเลย จาก ห้าจุดเก้าเจ็ด เดี๋ยวไปรวมเป็น golden แล้วก็ตัวอื่นตัวนี้ เพียบไปนั่งรวมต่อ ห้าจุดเก้า ล้าน รวมเป็น golden มา เจ้ามังกร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะฮะ นี่ สวยมาก สิบแปด ล้าน ก็คุ้มอยู่ สิบแปด ล้านได้มาตัวหนึ่ง ถ้าเกิดผมเปิดตู้ขวามือผมจะจะได้ไหมเนี่ยตัวนี้ Legendary แต่มัน สามพัน ล้านเลยนะ มันถูกกว่า สิบ เท่านะฮะ ตู้ตู้ซ้ายมือเนี่ย หกตัวจาก สี่ ล้าน เป็น สิบสอง ล้านครับ ก็โอเคนะ สิบสอง กับ สิบแปด ล้าน อ่ะ รวมไป อืม น่าจะรวมเป็นเรนโบว์ได้ตัวนี้ ไม่ได้ ไม่พอ แต่เอาไปขุดได้ฮะ สี่ตัว เขาจิ้งจอกสี่ตัว โอเค ต่อไป ตัวนี้ สามจุดหก ล้าน รวมเป็นโกลเด้น เท่าไหร่ สิบ ล้าน โอเคครับ เจ้าม้าได้กี่ตัวเนี่ย ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะฮะ รวมเป็นเรนโบว์ มีม้าแล้วก็มีงูอีกใช่ไหม น่าจะได้อยู่ ห้าตัวนะฮะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะลองดูหน่อย เผื่อดวงจะมา เอ้ย ได้ได้ได้ ครบพอดีต่อไปเจ้างู อัปเดตครั้งหน้าผมว่าน่าจะเปลี่ยนหน่วยเงินแล้วแหละ เพราะว่ามันหมด fantasy coin แล้วนะฮะ ไอ้ตรงประตูวาร์ป จากที่รวมมาก็ สิบ ล้านหมดเลยนะฮะ หลัก สิบ ล้านทั้งนั้น ตู้ใหม่ถ้าเป็น golden ต่อไปก็รวมเป็น rainbow อยู่ในไม้ ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ไม่พอได้สี่ตัว แต่ใช้ขุดได้ เจ้าม้านะฮะ จาก สิบ ล้าน กลายเป็น เท่าไหร่ อือฮึ ดูสิ ยี่สิบสี่ ล้าน ยี่สิบสี่ ล้านก็โอเคครับ น่าจะขุดเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าที่ขุดเมื่อคืนคือใช้ตัวแค่หลักหลักล้านเอง ได้สองตัวเจ้าม้า ที่เป็นเรนโบว์ thank you ยี่สิบสี่ ล้านสองตัว เดี๋ยวต้องไป up skill อีกนะฮะ ส่วนเจ้างู เจ้างูอยู่นี่ เจ้างูจาก สิบ ล้านกลายเป็น ยี่สิบสาม ล้าน พอๆกันเลยฮะ งูกับม้า ใช้ได้ใช้ได้ อืม เจ้างูได้กี่ตัว ได้อีกตัวหนึ่ง อือฮึ ยี่สิบสี่ล้าน ยี่สิบสามล้าน ยี่สิบห้าล้าน แล้วก็ตัวโกลเด้น สิบแปดล้าน มีตัวไหนที่รวมได้อีกบ้าง ไม่มีแล้วฮะ เหลือแค่สามตัว สี่ตัว อย่าไปเสี่ยงเลย ต้องกลับมาใช้ตัวเดิมอีกสองตัวตรงนี้อีก ลองขุดดูหน่อย มันเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะหรือเปล่า อยู่นี้ สิบห้าตัวครบนะ ต้องฟาร์มอีกรอบนึงฮะ แล้วค่อยมาเปิด มันก็ไม่ได้แบบฟุบหายไปทีเดียวนะ ค่อยๆหายไป ก็ยังดูช้าอยู่ดีนะฮะ อ่ะ ต้องฟาร์มใหม่นะครับ แล้วก็มาเปิดใหม่ สรุปว่าเปิดไปน่าจะสองร้อยตัวมั้ง เปิดไม่ได้เลยนะฮะ Mythical Game Pass เหมือนจะไม่ช่วยอะไรเลย อาจจะต้องเปิดเป็นหลักพันมั้ง ถึงจะออก ไม่แน่ใจ หรือว่าอยู่ที่ดวงจริงๆ มารอดูใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ